A lot of fish ได้ละปลาอะไร เอาเลยวันไปก็เข้าเมียเลยเมียเลยข้องกี้ถามคนที่เป็นว่ามันมีหูว่าไงเมียเลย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเนาะโอ้ได้สองตัวเนี่ยโอ้ยอีกน้อยมันก็กินแหละไปช่วยไปเขาไปช่วยปุ่นนั้นไปไปเอาออกเอาปลาเอาให้ปุ่นนั้นเอาไหมนานลองเอาก้อยพอนานติดใจเราเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยเฮ็ด
เออล้ำก็ปลาบ้านเฮา
เฮ็ดจังไดอ่ะลองบอกเหรอ
อย่าฮะ
เฮ็ดจังได
ก็เนี่ยแบบก้อยบ้านเฮาน่ะอย่าก้อยแบบอีสานนั่นน่ะแบบก้อยแต่ไทยเลืออย่างเฮานั่นแหละ
ซอยๆแล้วบีบน้ำมะนาวบ่
อย่าอ่าฮะมันข้าวเด้มันจีนมันนุ่มกินได้กันก้างมันก็เอาช่วยเลยมันอ่อนๆ
แต่เฮามาลองผัดกะเพราเหมือนพี่สมชายว่าเนาะ
โอ้ผัดกะเพราก็ล้ำไอ้ปลานี่เนี่ยยังก็ล้ำอ่ะเอาทอดได้ยังล้ำ
กะเพราหลาย แต่เฮามาลองซุปแป้งมันนั่น
เออซุปแป้งทอดแบบเออฮะ
ปลาก็ซุปแป้งยังคักเว้ย
เออฮะ
เหลืองเว้ย
ใส่แป้งของไทยมันนุ่มมันอันกรอบดี
เออเออโกกี้อะน่ะ
ย่าโกเก้หั่นแหละของไทยหั่นแหละอันนี้เห็นยังไงนะโอ้ใส่ตัวด้วงได้ปลากินละนี่นี่นี่ตัวนั้นกินตัวนั้นนี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็ก็
อันนั้นสอดเพิ่น
บอกไฟมันมีไฟบอกโอเค
One, really ready?
go go go
One,
two three
one.
<laughs> โอ้บ่ได้บ่เห็นซ้ำโอ้ย one two three go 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 เออมามาให้ป้าป้ามากันป้า drop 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 แบบ drop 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 คนเดียว drop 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 เอาวางลงวางลง Yeah, good, good. No, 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 come on. Go, come, come, come on. Oh, go, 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 go. Good. Drop, drop, drop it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 . Yeah, good, good, no, no. Drop it. Come on. ไปไป
No เพิ่นอยากกินขนมเพิ่น
Go, go. One, two, three, go, go, go. One, one. เอาไหมไปไปเลย Go, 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 go.
Really this way. Really come. Really? Come, girl.
ตัวหนึ่งทอดก็กินก็อิ่มนะใส่นะตัวน้อยๆนะเมื่อกี้เอาไทยเกลือเข้ามาเข้ามา go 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 <laughs> ปลาเขาไปซื้ออยู่ตลาดก็ล้ำเหมือนปลาเขามาตกเอาเนาะ <laughs> ไก่กันหมดเนาะ
เศร้า
เออมันมันเป็นแต่มันสดเนาะบางเรื่องเขาเนาะอ่อนก็ลงจ้าเนาะเนาะ
ไกลหลายโพด อ่าฮะ
Don't buy her that tree.
มิลลี่มิลลี่ come on come on one two three ก็เลยเพิ่นจะขี้คร้านล่ะมันเมื่อยแล้วนะนั่นโอ้มันไปกินปลาได้ระวังนะขนาดบอก
The water's over here.
หมาบิวเลอร์หันไปไปเห็นปลาก็ไปกินโอ้โหคนละหูเขาเจาะลายลายถามคนวิปินเขาว่ามีหูคนน่ะนี่ <laughs> Drop, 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 drop. Good, good. One, two, three, go. Give up, up, up. Come on. โอ้มันไปกลับมากลับมานี่เลยเข้ามาเต้เป็นหยุดปุ๊บเราได้บอกคนหยุดนาน <laughs> ยอดหู้ว่าคนให้นานบอกให้หยุดหยุดจุบเลยนะ
ซื้อมันยัง
มิลลี่
เมลี่
หู้ที่เขาเจาะไว้หลายหลายมันตอนนั้นน่ะ
ปิ้งก็เล็กก็ใหญ่แท้ได้ปลา
โอ้หนูก็เอารถลงอ่ะเอารถลงเลยแหละฟิลกเลกม้อม้อขี่ขี่รถลงเลยแหละฮะ
ปิ้งก็เล็กก็ให้บอกให้เอาลงนะ
ว้าวไปไปว่ารถจอดเต็มอยู่หันเออ
แก้วพากันย่างไปบักไกลๆ
โนไผว่าไปไผว่าไปรถเขาจอดเต็มมึงเห็นบ่เขาจะไปนอนอยู่ในกลางหนองเลยกลางนั่นเลยไม่กล้าเขาเดี๋ยวไปถอดถอดปลากินข้างๆก่อนถอดเอากับน้ำพริกน้ำพักเอากับน้ำพริกน้ำพักหม้อนั่น
เออ
คักขนาดเนาะ
มัวน้ำพริกน้ำพัก
หม้อ หวานตุ้ยตุ้ยนี่น้ำพักมันส้มเลยส้มก็ปลาหวาน
ผักส้มอ่ะนะแล้วมาปั่น
เออกลับไปเอาอันนอไม้หั่นนะมาเนี่ยอันตำนอไม่ส้มอ่ะนะกลับมาต่อ
โอ้เขาอยากกินเนี่ยน้ำพริกน้ำนอนอ่ะ
เออน้ำพริกน้ำนอน่ะป้าข้างๆเลย
อาเซียนโทรหาเราเหรอ
ไปปีใหม่ก็ไปแต่อันเท็กซัสก็ไปลูเซียนานะลูเซียนาคนลาวคนไทยหลายเลยนะ
แม่นวะ
เออเท็กซัสก็หลายอยู่
เราอ่าเซียวเขาเราบอกว่า ไปอันไทย New Year โอ้ขี้ข้านไทย New Year บ่ไหวแล้ว
อืม คนบ่หลายท่านเนี่ยไปลาวคนลาว
อ้าโถ่ๆไอ้บอลนอตฮอลลีวูดนะ
อืม
ไทยเท่า
โอ้นั่นหลายตัวนั้นคนหลายไทยหลายตัวนั้นนะ
เออ มันเขาจะไปเป็นลมพร้อมแหละ
มันคนหลายคนเนาะเออมือมันกินเอาลงปุ๊บก็กินปั๊บลงปุ๊บ
เออ
ปีหนึ่งฮะนะเขาเอาลงยังบ่ทันหอดอันหน้าอันล่ามอ่ะลงแปะมันโดนขึ้นมาเชื่อบ่มันมันแย่งกินเยอะเบ็ดเขาจึงอยู่บนจีน่ะอันปีอัน
จะใส่สองอัน เออเออ
นั่นเออเอาเอาอย่างโต๊ะก็กินหมดเบ็ดเป่ายังกินเดี๋ยวไปเฮือนพ่อเด้อไปไปทอดปลาไม่เชิญกินต้นมันบ่เด็กน้อยหลานเขานี่ถ้าได้กินอาหารไทยอาหารลาวของแล้วแหละเพิ่นกินอาหารอเมริกาว่าเป็นอาหารปลอมเพิ่นว่า <laughs> หมอนี่
ฮะ
<laughs> เพิ่นว่าเป็นอาหารปลอมเพิ่นว่า
อาหารไม่กา
<laughs>
เอา
มันแล้วเข้าแล้วเนาะกินภาษาอย่างเนาะหมานี่มันดุได้หมานี่อยู่อันพันนี่นะมันอยู่ต้อง
ซื้อถุงตีนมามันใส่เหรอ
หมาคนหลายหลายหันพอมันมักมันหล่นหลายหัน
No doctor.
Just shot at the
ถ้ามันเจ็บมันเป็นนี่เสียเงินหลายกว่าคนแน่น่ะไทเกอร์ตกอันโซฟาเนี่ยหมด <laughs> ไหลเป็นเงินไทยเป็นแสนมัน <laughs> เออ
ไอ้ว่า หมาหมามันหมามันเฒ่าแล้วมันสิตาย
เออได้เสีย
มันให้ได้ว่านาง
เออกับหมาตัวนึงก็ฉีดฉีดยาฉีดยามันตายเพราะว่ามัน
ด็อกเตอร์ว่าอัน
บ่อยากทรมานติดเป็นแคนเซอร์มา
ด็อกเตอร์ว่าหมาเจ้ามันเฒ่าแล้ว
อืม
มันอยู่บ่ได้แล้ว
เออฮะฉีดยาฉีดยามันตายแบบว่าบ่อยากให้ทรมาน
ด็อกเตอร์ว่า
หมดเงินก็ไม่น้อย
ให้มันอยู่ไปบ่ได้แล้ว
อืม
มันให้นี่ผู้สาวคอมเมนต์ผมมาเออ
อย่าละพอได้พอกินก็พอละ
ตัวนี้มันใบอย่างนั้น
เฮ้ยเอ้ยไม่เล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 ยให้ยังไม่เลยฮะพอพอกินก็พอละ
กินเอาสามสิบวันนี้นะ
ได้ได้
เออ get thirty.
เออบ่อย่างหลายปานนั้นเอาเอาห้าหกตัวไปฮะเนาะเอาเอาไม่แต่เอาปลาไปทอดหรอกก็พอแล้วนะไปทอดพอกินปลา
ไปไหมน่ะได้แล้วเด้อ
ย่างขนาดตกต่อเอามันเฮ้ยมา Go. Sit, sit. นั่งลงนั่งลง Sit, sit. นั่งลงนั่งลงนั่งลงอย่านั่งลงอันนี้เออมกมกขี้มันแหละมกขี้ปลานี่ก็มกขี้ปลาเท่าเนี่ยมันขมหวานเลยเราเอาแกงใส่หน่อไม้ส้มนี่ปาดมาแกง
คักแท้ เออ เอาเฮ็ดส้มบ่แซ่บบ่ฮะ
โอ้ชุดส้มเออฮะส้มเรามากินดิบนะ
แม่นบ่ เอา เอาส้มแล้วก็เอาเอาหนังมันออกได้เนาะเอาแต่เนื้อมันน่ะ
อย่าอย่างอก็ได้ขูดเกล็ดมันดีๆแล้วก็ล้างมันดีๆแต่หากเอาหนังออกแห้งดีกวนยอกเขาได้เหมียวเอ้นางบอกกันนางติดหมูล่ะติดหมูล่ะติดหมูเลยแม่น่ะเพิ่นเคยมีหมูนี่นั่นเห็นบ่พอบอกเรามาอีกตัวหนึ่งคนน่ะ <laughs> สองตัวนั่นก็อยู่อีกเฮือนเฮือนอีกหลังหนึ่งนี่เพิ่นอยู่คนเดียวหลายเหมือนแล้วนี่แม่นพูนแม่น่าอันพอพอตั๋วเครื่องบินคือปอดเลยเนอะอันอันลูกอันตั๋วเครื่องบินไปดาลัสพอจะไปเล่นปีใหม่พอรถแต่ละคันไงสกปรกขนาดแต่ละคันกันมาเลยอันเดือนเดือนสี่เนี่ยเดือนหกก็จะไปสงกรานต์เดือนหน้าเมซันเมซันไปงานป้าป้านะเมซันขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปพุ่นนะใหญ่ใหญ่น่ะป้าอีกสามสี่เดือนให้ใหญ่ปุ่นปุ่น
Go, girl. Good girl.
อ่าฮะย่างย่าง
ใส่น้อยนะ
อือฮึเด้อเป็นไงว่าใส่หน่อยเนาะ นี่มันขาว
ต้องเค็มเลยค่ะมันไม่กินเค็มไม่ชอบมันมากินเค็ม
อืม โอ้แม่เนาะ เราก็ใส่มันอีกอันนี้เขาห้องปลาแล่นล็อกเอาก้อยในล้ำขนาดนั้นโลกเลยย่างแล้วทอดกรอบเลยอันนี้ตัวทอดนี่